สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ PPFC วันนี้เรามาดูทายาทตัวดังอีกหนึ่งตัวนะครับผม <coughs> เปลี่ยนขายยายสโมสรมาอยู่กับทีมงานเพื่อนผมที่ช่องเข้านะครับผม ทายาทตัวไหนพี่ๆเคยได้เห็นกันบ้างแล้วนะครับ ตัวนี้ทายาทขาวชาติพยัคฆ์นะครับ ทายาทขาวชาติพยัคฆ์ไม่นะครับ วิชาดี ประสบการณ์ยังไม่ค่อยมีนะครับ ย้ายค่ายเปลี่ยนค่ายย้ายสโมสรมาได้ประมาณ 1 เดือนแล้วนะครับผม ดอนยาคิดนะครับ ไม่ค่อยอ่านก้าวเก๋เชือกมันยาวเลยนะ เชือกมันนี่ผุงมาครับ เข้านี่ไม่ต้องสืบนะครับ ถ้าว่ายับเอาปุงเลียวนะว่าโครงติดอยู่ ครับ กิมไปตัดหญ้าที่ไหนนะบัด ไปคน ไปกับใคร ไปกับพี่เบิร์ดเหรอ ไปกับพี่เบิร์ดเหรอ กับไม่เบื่อ เจ้าของไปตัดหญ้าอยู่นะครับ เดี๋ยวกำลังจะมานะครับ ตอนนี้เราก็ถ่ายไปก่อนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ค่ายนาย ค่ายโคนายกอนันต์นะครับ ครับ ป้าเนา ไม่เบื่อ ครับ ไม่เบื่อ เลยครับ เข้าดี ป้อม แต่ว่านี่ต้องเอามาคุ้นนักเดือน แล้วก็ค่อยเริ่มออกหาประสบการณ์นะครับ หลังใหญ่ด้วยนะครับ นี่ใต้สุดได้กายแค่นี้นะครับ กายว่านี่คงจะไม่หันนะครับ วันนี้เราอยู่กัน 10 ล้อเต็มเลยนะครับ เลยมัด นี่เอามาคุ้นเนื้อก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยลองหาวิชาดูนะครับ สวยไหมครับ พี่ๆ ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับ ทายาทขาวชาติพยัคฆ์นะครับ ทายาทตัวดังนะครับ ดีไม่ดี เราก็บอกไม่ได้นะครับ ถ้าว่ามันพาเงินหลบบ้านก็คือก็มันดีนะครับ ถ้าว่ามันไม่พาเงินก็แสดงว่ามันไม่ดีนะครับ แต่ว่าสายเลือดนั้นคือว่าชัดเจนแน่นอนครับ เราต้องเล่นสายเลือดไว้ก่อนนะครับ สมัยนี้ อีปันปื้อ อีเป็นปลาหรืออีเป็นม่านก็ว่ากันอีกทีนะครับ <laughs> แต่ช่วงนี้นะว่าเป็นปลาจังครับผม รอติดตามผลงานฝากไว้ในช่องสักตัวแล้วนะครับ รอติดตามผลงานนะครับ วันนี้น้ำจิ้มไปก่อนนะครับ ฝนมาเดี๋ยว วันไหนเริ่มฟิตซ้อมเดี๋ยวผมก็มาถ่ายทำให้ดูอีกทีนะครับ วันนี้ลาไปก่อน มาดูน้ำจิ้มก่อนนะครับ วันนี้ลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมกันนะครับ ผมจะเริ่มกลับมาทำคลิปแล้วนะครับ เพราะว่าไปบวชมาหลายวันแล้วไม่ค่อยได้ทำคลิป ยอดตกเลยนะครับ ช่วงนี้จะกลับมาทำคลิปเหมือนเดิมเลยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ